UK เปิดประเทศมีปัญหาเหมือนให้ออกให้เข้าแต่ความจริงยังกีดกัน เดี๋ยวขอเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ออฟได้ถามสถานทูตไทยที่ UK คืออังกฤษมาว่าถ้าคนอังกฤษคือแฟนๆของใครอยากจะออกจากอังกฤษมาไทยช่วงนี้ ต้องขออนุญาตไหม เพราะว่าหลายเดือนก่อนที่เขาล็อกดาวน์ไม่ให้ใครออกเลยเนี่ย ใครจะออกก็คือกรณีจำเป็น แล้วก็ต้องขออนุญาตจากทางการของ UK อันนี้คือคน UK จะมาไทยนะ สถานทูตไทยที่ลอนดอนก็บอกว่าไม่ต้องแล้วค่ะ ทั้งนี้รัฐบาลสหราชอาณาจักรแนะนำเกี่ยวกับว่าไม่ควรเดินทางที่ไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าช่วงหลังช่างมันก็คือออกได้แต่เขาแค่แนะนำว่าไม่ควรเดินทางถ้าไม่จำเป็น แต่ว่าเรื่องของการขอออกนอกประเทศสำหรับคนอังกฤษนั้นไม่ต้องแล้ว ก็คือเดินทางออกมาได้ แต่ทีนี้มาดูตามข่าวนี้ก่อน ก็คือ เราจะมีอยู่2มุม คือคนเข้ากับคนออกใช่ไหมคือถ้าเอามุมของคนอังกฤษจะออกเนี่ย หรือจะเข้าก็ตามเนี่ย ขาออกบอกไปแล้ว ก็คือไม่ต้องขออนุญาตใดๆ แต่ขาเข้าก็คือเป็นไปตามระบบสัญญาณไฟจราจรของเขา เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงนะครับ ตอนขาเข้าก็คืออาจจะมีการกักตัวก็ได้ ถ้ามาจากประเทศที่ไม่ใช่สีเขียว ส่วนของคนไทย อันนี้ไม่ยากเลย คือขาออกออกได้ตามปกติ เพราะเราไม่ใช่เป็นคน UK ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น แต่ขาเข้าก็คือไทยอยู่ในสี amber คือสีที่จะต้องกักตัว 10 วันที่บ้านนั่นเอง แล้วก็ระบบนี้ที่ออฟบอกว่ามันสร้างปัญหาเหมือนกับจะให้เข้าให้ออกแต่ความจริงแล้วยังกีดกัน ก็คือเพราะประเทศที่อยู่ในสีเขียวเนี่ยที่สามารถเข้าสู่ UK ได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวใดๆเนี่ยนะ มันมีน้อยมาก คือเหมือนทำให้ไปงั้นแหละ แต่ความจริงคือให้แล้วก็มันมีแค่ประเทศที่เขาไม่ค่อยได้ไปอ่ะใช่ไหมเหมือนเราอยากไปประเทศ ABC แต่เขาดันมาบอกว่าถ้าคุณไปประเทศ XYZ คุณถึงจะกลับมาไม่ต้องกักตัว แต่ประเทศ ABC ต้องกักตัวที่บ้าน แล้วก็ต้องตรวจหลายรอบอะไรเงี้ยมันก็คือยังกีดกันอยู่ไหม ก็คือทวนก่อนนิดนึง มี3สี ถ้าเป็นสีเขียว คือทุกสีก่อนเข้าก็ต้องตรวจโควิดก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย ก็คือ กลับเข้า UK อันนี้คือหมายถึงขาเข้า UK อย่างเดียวเลยนะ จะออกก็ทั้งไทยและคน UK จะออกไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แต่เหลือแต่ขาเข้าเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวก็คือไม่ต้องกักตัว ไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็คือตรวจก่อนมาเฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็นสี amber คือสีคล้ายๆส้มเนี่ย ก็เข้า UK ก็คือทั้งตรวจก่อนมา แล้วก็ทั้งกักตัวที่บ้าน แล้วก็มีการตรวจอีก ส่วนของสีแดง อันนี้คือเป็นประเทศเสี่ยงสูงมาก เข้าได้เฉพาะคน UK ที่เป็นพลเมืองที่มาจากประเทศนั้น ชาวต่างชาติที่อยู่ในกลุ่มสีแดงเข้าไม่ได้ และคน UK เองถ้ามาจากประเทศสีแดงก็จะต้องกักตัวที่โรงแรม ฉะนั้นการแบ่งสีแบบนี้เอาไว้เล่นการเมืองได้ เพราะว่าคน UK เองเนี่ยเป็นประเทศที่ออกไปเที่ยวประเทศอื่นเยอะมาก คนประเทศอื่นเนี่ยเขาอยากจะต้อนรับคน UK ทั้งสิ้น เพราะเป็นพวกชอบเที่ยวมากอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของการเมืองเลย เพราะว่าประเทศหลักๆในยุโรปที่ต้องการคน UK ไปเที่ยวเนี่ย ไม่มีอันไหนอยู่ในสีเขียวเลย นั่นก็หมายความว่าถ้าคน UK อยากจะไปเที่ยวประเทศพวกนั้นเนี่ยก็ต้องคิดหนักละเพราะกลับมาก็คือส่วนใหญ่อยู่ในสี amber ประเทศชั้นนำในยุโรปเนี่ยฉะนั้นกลับมาเขาก็ต้องกักตัวที่บ้านแล้วก็ต้องเสียค่าตรวจโควิดหลายรอบอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนเล่นการเมืองเหมือนให้แต่ว่าจริงๆแล้วคือกีดกันอยู่ เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือ หลังจากที่ล็อกดาวน์กันมาน่าจะตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วจนถึงล่าสุดก็คือ17พฤษภาคมกี่เดือนล่ะ6เดือนครึ่งเลยนะ ที่ล็อกดาวน์แล้วก็มีคนเสียชีวิตจากโควิดไปมากกว่า 100,000 คนตอนนี้ก็คือสามารถออกไปเที่ยวต่างประเทศได้เนี่ย free to travel abroad ก็คือไม่ต้องขออนุญาตแล้วย้ำว่าคน UK ออกนอกประเทศไม่ต้องขออนุญาตส่วนคนไทยจะออกจาก UK ก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วไม่เคยต้องขออนุญาตอยู่แล้วแต่ทีนี้มันก็คือมีเรื่องของการกีดกันด้วยสีที่เขาแบ่งมาอย่างที่บอก ของเดิมก่อนเขาจะล็อกดาวน์เนี่ยเขาเคยมี Travel Corridor List ซึ่งเพิ่มรายชื่อเข้าไปจนถึง70กว่าประเทศที่เข้าสู่ UK ได้โดยไม่ต้องกักตัวแต่หลังจากนั้นก็ยุบไปพร้อมกับการล็อกดาวน์แล้วก็ พอคลายล็อกดาวน์ก็มีชื่อประเทศที่ไม่ต้องกักตัวเนี่ยคือเขาเปลี่ยนใหม่เป็นสีไฟจราจรอย่างที่บอกมีที่ไม่ต้องกักตัวอยู่แค่นิดเดียว ก็คือมันยังมีน้อยเกินไปแล้วก็ประชาชนที่เขาเหมือนเรามีความหวังมาตั้งหลายเดือนว่าเราจะได้ออกไปเที่ยวพอเรากำลังจะออกไปเที่ยวปุ๊บเอ้าประกาศมาดันว่าประเทศที่เราอยากจะไปดันกลับมาต้องกักตัว10วันที่บ้านซะงั้นวงเล็บแต่ก็ยังดีกว่าไทยเนาะไทยเนี่ยระบบเดียวเลย14วันทุกคนฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนก็14เท่ากันในโรงแรมง่ายดี วงเล็บเหมือนจะง่ายแต่ว่าขอ COE ด้วยนะก่อนกลับมาคือทั้งโหดและก็ยากนะครับคน UK ยังโชคดีกว่า ก็ในข่าวนี้คือสรุปนะครับสรุประบบการอนุญาตให้เดินทางของ UK อันแรกก็คือสีเขียวนั่นก็หมายความว่าคนเดินทางอันนี้อย่างที่บอกนะเป็นหมายถึงขาเข้า UK อย่างเดียวขาออกไม่เกี่ยว แต่ก็มีปัญหาไงถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวประเทศที่ไม่ใช่สีเขียวก็กลับมาก็ต้องรู้ ก็คือถ้าเป็นสีเขียวหมายความว่าคุณไม่ต้องกักตัวเมื่อคุณเข้า UK นี่ก็รวมถึงคนจากประเทศอื่นที่จะเข้าด้วยใช่ไหมไม่ใช่คน UK ที่กลับมาอย่างเดียว ทีนี้แต่ไทยไม่ได้อยู่ในสีเขียวนะไทยอยู่ในสี amber ก็คือไม่ต้องกักตัวถ้าอยู่สีเขียวแต่ถ้าเกิดเขาดันไปประเทศที่เป็นสีแดงคือคนต่างชาติน่ะถ้าอยู่สีแดงอ่ะเข้าไม่ได้เข้าได้เฉพาะคน UK ที่กลับมาจากสีแดงก็ต้องกักตัวใน โรงแรมที่รัฐบาลจัดเอาไว้ซึ่งค่าใช้จ่ายแพงแน่ ตอนนี้พวกประเทศหล่อสวยที่ได้อยู่ใน รายชื่อสีเขียวของ UK ก็จะมี ออสเตรเลียบรูไน เกาะฟอล์กแลนด์เกาะฟาโรยิบรอลตาร์ไอซ์แลนด์อิสราเอลนิวซีแลนด์โปรตุเกสเป็นแค่ประเทศเดียวในยุโรปที่ได้อยู่สีเขียวสิงคโปร์จอร์เจียใต้ที่ไหนวะ แล้วก็เกาะแซนด์วิชใต้ <laughs> เป็นยังไงอ่ะแล้วก็เซนต์เฮเลนาแล้วก็อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้เอาเป็นว่ายุโรปมีอ๋อแค่สองมีไอซ์แลนด์กับโปรตุเกส นอกนั้นไม่ได้ไงเหมือนเล่นการเมืองอยู่ อย่างสเปนอย่างที่อ่านข่าวมาคือเขาก็ตัวสั่นมากเลยอยากจะได้คน UK ไปเที่ยวมากแต่ UK ดันไม่ให้อยู่ในกรุ๊ปสีเขียวก็คือสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับที่เราคุยกันมาตลอดนะถ้ากักตัวนักท่องเที่ยวก็ไม่มาก็นี่ไงกักตัวตอนขากลับเข้าประเทศตัวเองคน UK ก็เลยตัดสินใจยากหน่อย แล้วก็รายชื่อสีต่างๆนี้จะมีการปรับเปลี่ยนกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่7มิถุนายน ก็คือจะรีวิวกันทุก3สัปดาห์นะโอ้ปกติเขาแค่2สัปดาห์ก็นานแล้วก็คือ7มิถุนาแล้วก็จะกระโดดไปอีกทีนึง28มิถุนาฉะนั้นใครจ่อเข้าแบบที่ว่าหวังว่าจากไทยจะไป UK ไม่ต้องกักตัวเนี่ยก็รอไป7มิถุนาให้ไหมก็ต้องดูเชื้อในประเทศเรานั่นแหละถ้ายังประมาณนี้อยู่ก็คงหวังยาก อีกทีนึงก็คือปลายเดือน28มิถุนาเลย คือถึงเราจะอยู่ในสีที่ได้กักตัวที่บ้านเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครที่คิดจะไปเที่ยวแบบเที่ยวจริงๆเลยนะไม่ใช่ไปอยู่บ้านคนเชิญนะ แล้วก็ไม่มีบ้านจะให้กักแล้วต้องกักที่ไหนก็ต้องกักโรงแรมใช่ไหมก็ยังยากอยู่ดีไม่ใช่โรงแรมแบบเหมือนที่รัฐบาลจัดให้นะโรงแรมที่จองเองแต่ต้องอยู่แต่ในโรงแรมอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันจะกินอยู่ยังไง แล้วก็แน่นอนครับในประเทศเนี่ยรัฐบาล UK โดนด่าเพราะว่าพวกกลุ่มสายการบินแล้วก็บริษัททัวร์ทั้งหลายเนี่ยก็ได้ด่ารัฐบาลเลย ว่าทำอย่างเงี้ยมันสร้างความสับสนมาก แล้วก็อุตส่าห์ฉีดวัคซีนได้ประสบความสำเร็จเอาเป็นว่าเหมือนหลอกคนก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคนเขาก็เข้าใจผิดนึกว่าเขาจะได้ไปเที่ยวถ้าเกิดเขาฉีดวัคซีนใช่ไหมเพราะว่าคนประเทศพัฒนาแล้วพวกเนี้ยเขาไม่อยากฉีดวัคซีนอยู่แล้วแล้วพอเขายอมฉีดปุ๊บเขาก็หวังว่าคุณจะให้เขาไปคุณก็ให้ไงแต่ให้แบบว่ากลับมากักตัวไงอะไรเงี้ยทั้งที่ฉีดวัคซีนไปแล้วแท้ๆก็เลยแบบสงสัยคงจะโดนด่ากันเละทั้งประเทศแน่ๆเราก็เสนอข่าวไปแล้วก็ลืมคิดเรื่องนี้นะ ก็ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ครบ2โดสกันก็เยอะแต่กลับมาก็ยังต้องกักตัวเหมือนแบบว่าเล่นนโยบายที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฉีดวัคซีนเลยอะ เอาว่ารายชื่อพวกเนี้ยก็ควรเอาไปใช้สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมากกว่า คนที่ฉีดวัคซีนแล้วควรจะพ้นจากข้อห้ามยกเว้นแต่ว่าพวกประเทศกลายพันธุ์ก็อาจจะให้กักตัวที่บ้านแต่นอกนั้นประเทศที่ไม่ได้กลายพันธุ์ประเทศทั้งสีเขียวทั้ง amber คนฉีดวัคซีนควรจะได้สิทธิว่ากลับมาไม่ต้องกักตัว ฉะนั้นควรจะใช้กับคนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนอย่างเดียวแต่นี่คือเขาก็เลียนแบบไทยหรือเปล่าก็คือเอาหมดแต่ดีกว่าไทยนิดนึงคือไทยนี่คือเท่าเทียมกันหมดแต่นี่คือเขาแบ่งสีแต่ว่าก็ให้ประเทศที่คน UK ไม่ได้ไปเนี่ยเป็นอยู่สีเขียวทั้งสิ้น ส่วนประเทศที่คน UK อยากไปดันมาอยู่สีอัมพันธ์สี amber ที่ต้องกักตัว ก็คิดเล่นๆนะครับคิดเล่นๆคือซึ่งสถานการณ์ประเทศเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าคนของเรานี่คือกังวลโควิดมากจนไม่คิดจะไปไหนอยู่แล้วแต่สมมุติว่าเขาเกิดอยากจะไปเที่ยวขึ้นมาแต่รัฐบอกว่ากลับมาต้องกักตัวแล้วรัฐก็สัญญาว่าถ้าเด็กๆยอมฉีดวัคซีนนะเดี๋ยวฉีดกันได้จนถึงสัก 50% ของประเทศเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะปล่อยให้ไปเที่ยวแล้วส่วนใหญ่สมมุติว่าคนในประเทศเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีอยากไปเที่ยวยุโรปอเมริกาสมมุติแล้วพอถึงเวลาพ่อปล่อยให้ไปเที่ยวแล้วปุ๊บพ่อบอกว่า ประเทศที่ ลูกๆออกไปเที่ยวได้โดยกลับมาไม่ต้องกักตัวเนี่ยวงเล็บลูกๆฉีดวัคซีนแล้วนะก็คือซูดาน ไนจีเรีย แล้วก็อะไรอีกว่า <laughs> เอธิโอเปียอะไรประมาณนี้แต่ว่าลูกๆไปยุโรปญี่ปุ่นอเมริกาลูกๆกลับมากักตัวที่บ้าน10วันนะเขาก็ด่ากันทั้งประเทศเลย ก็ไม่ได้บอกว่าประเทศที่ยกตัวอย่างไม่ดีนะก็แค่เปรียบเทียบให้เห็นว่าความนิยมของการไปเที่ยวของคนในประเทศเท่านั้นเองแล้วทีนี้เขาก็ด่ากันแบบว่าไอ้นโยบายแบบเนี้ยมันไม่สามารถเรียก lost summer คือฤดูร้อนที่หายไปได้หรอกเพราะว่าเขาก็ไปกันไม่ได้อยู่ดีเพราะประเทศที่เขาอยากไปคุณยังให้กักตัวอยู่แถมยังเล่นการเมืองเพิ่มเติมคือ ที่บอกว่า7มิถุนาจะประกาศรายชื่อสีเขียวเพิ่มใช่ไหมมีการกีดกันแบบนี้ด้วยก็คืออย่างที่บอกอะสเปนเขาตัวสั่นอยากได้ UK ไปเที่ยวแต่ UK ดันให้แค่บางส่วนของประเทศสเปนเป็นสีเขียวอย่างเช่นเกาะมายอร์กาหรือว่าเกาะคานารีซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ในประเทศสเปนเป็นสีเขียวแต่ในขณะที่ mainland ของสเปนยังเป็นสี amber แล้วถ้าถามว่าไปเดือดร้อนอะไรกับเขาล่ะก็ไม่ได้เดือดร้อนก็แค่ยกตัวอย่างว่านะ มันเรื่องนี้มันคงไม่จบง่ายๆเรื่องของถ้าใครคิดว่าฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วจะจบโรคนี้จะจบจากโควิดง่ายๆมันอาจจะยังไม่ง่ายอย่างที่คิดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สำหรับแน่นอนว่าประเทศเรา ไม่รู้ว่าเราถูกจัดให้อยู่ในสี amber เพราะว่าเรื่องเชื้อพุ่งหรือว่าเพราะการเมืองเหมือนกัน ก็ได้แต่หวังว่า UK จะเลื่อนไทยให้ไปอยู่สีเขียวถ้าไทยฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วก็เชื้อดีขึ้นหมายถึงเชื้อลดลงนะครับครับตอนนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ